วันที่ 27 ตุลาคม 2565 นายนคร บุตรดีวงศ์ พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานสาขาชั่ง ตวง วัดเขต 2 ถึง 5 สุรินทร์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ผู้แทนนายอำเภอเมืองศรีสะเกษ ผู้แทนเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ และผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีมีผู้ร้องเรียนผ่านระบบจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เนื่องจากผู้ร้องได้ซื้อไข่ไก่สดเบอร์ 0 จากร้านแห่งหนึ่งในตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษ แต่ไข่ไก่กลับมีขนาดเล็กกว่าเบอร์ 0 ที่เคยซื้อมา จึงประสงค์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบ โดยจากการสุ่มตรวจสอบร้านค้าปลีกค้าส่งไข่ไก่ในบริเวณตลาดสดเทศบาล 1 และตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมืองศรีสะเกษ พบว่า 1. การปิดป้ายแสดงราคา ผู้ประกอบการมีการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายปลีกชัดเจน โดยไข่ไก่เบอร์ 0 ราคา 130 ถึง 135 บาทต่อแผง เบอร์ 1 ราคา 125 ถึง 130 บาทต่อแผง เบอร์ 2 ราคา 120 ถึง 125 บาทต่อแผง และเบอร์ 3 ราคา 115 ถึง 120 บาทต่อแผง 2. การสุ่มตรวจขนาดน้ำหนักไข่ไก่พบว่า ไข่ไก่แต่ละเบอร์มีน้ำหนักตามมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช ของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนด เช่น ไข่ไก่เบอร์ 0 น้ำหนักขั้นต่ำต่อฟองมากกว่า 70 กรัม น้ำหนักขั้นต่ำต่อจำนวนโหลมากกว่า 840 กรัม เป็นต้น 3. พนักงานเจ้าหน้าที่ได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายอย่างชัดเจน และจำหน่ายสินค้าไข่ไก่ตามมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช ของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดอย่างเคร่งครัด